สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงฆาตกรผู้ได้ชื่อว่านางฟ้าแห่งการลอบสังหาร ฆาตกรแห่งประเทศฝรั่งเศส Charlotte corday เป็น Servant Class Assassin ที่ถูกอัญเชิญโดยโอเดซุสใน Fate Grand Order และเธอยังถูกเรียกโดยริสึกะฟูจิมารุอีกด้วย ประวัติโดยย่อ Charlotte corday เป็นผู้ที่ลอบสังหารผู้นำกลุ่มจาโคบินในการปฏิวัติฝรั่งเศส ชองพาวมาลัด เหตุจูงใจที่เธอลอบสังหารชองพาวมาลัดนั้นค่อนข้างซับซ้อน แต่ถ้าหากพูดสั้นๆ เธอคงบอกว่ามันเป็นการช่วยชีวิตคนหลายพันคน มาลัดเป็นผู้ซึ่งปลุกปั่นมวลชนให้หลั่งเลือดเพื่อการปฏิวัติ เขาถูกมองว่าเป็นแกนนำของฝรั่งเศสที่ทำให้เกิดความโกลาหลในขณะนั้น เดิมแผนการลอบสังหารของเธอมันเป็นแผนที่ไม่รอบคอบ ซึ่งมันไม่น่าจะสำเร็จแต่สถานการณ์และโชคก็เข้าข้างเธอ ในที่สุดเธอก็บรรลุการลอบสังหาร ภายหลังได้มีการสอบสวนว่ามีผู้ร่วมมือกับเธอในการวางแผนลอบสังหารครั้งนี้ แต่สรุปได้ว่าแทบไม่ต้องสงสัยเลยว่า Charlotte corday วางแผนลอบสังหารเพียงลำพัง เธอถูกประหารชีวิตด้วยกิโยติน และชายที่รับผิดชอบเธอไปที่ลานประหารนั้นคือชาเลส เฮนรี่แซนสัน ระหว่างทางจากคุกไปสู่เวทีประหาร แซนสันเดินทางไปกับเธอประมาณ 2 ชั่วโมง และได้ชื่นชมเธอในบันทึกความทรงจำของเขาว่า เธอยังคงทัศนคติที่อ่อนโยนและกล้าหาญจนถึงจุดจบ และไม่ได้เปิดเผยความกลัวหรือความโกรธ รูปร่าง เนื่องจากรูปลักษณ์ที่สวยงามของเธอและชื่อเสียงของเธอในด้านทักษะในการวางแผนและลอบสังหารในตัวเธอเอง เธอจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นนางฟ้าแห่งการลอบสังหาร บุคลิกภาพ หญิงสาวที่ร่าเริงและกระตือรือร้นแต่ก็ถ่อมตัว งานอดิเรกของเธอคือการอ่านหนังสือ และถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้น เธอคงได้จบชีวิตที่คอนแวนต์และชื่อของเธอก็จะไม่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากคอนแวนต์ปิดตัวลงหลังจากการปฏิวัติฝรั่งเศส ชะตากรรมของเธอจึงเปลี่ยนไป ความสามารถอาวุธของเธอดูเหมือนจะเป็นดาบปลายปืนดัดแปลงที่เป็นมีด สิ่งมีชีวิตลึกลับที่มากับเธอถูกเรียกว่านางฟ้า โดยชาลอตแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นนางฟ้าจริงหรือไม่ มากกว่านั้นยังไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ เธอมีพารามิเตอร์ที่ต่ำมาก ส่วนใหญ่เป็น E หรือ rank D เนื่องจากเธอไม่เคยเป็นนักรบจอมเวทหรือบุคคลอื่นที่มีพลังมหาศาล เป็นเพียงหญิงสาวที่จำได้ว่าสังหารชายเพียงคนเดียว อย่างไรก็ตามเธอมีโชคระดับ B ซึ่งบ่งบอกว่าเธอมีความโชคดีอย่างมาก ความสามารถเฉพาะคลาส Presence Concealment ระดับ C เธอเหมาะสำหรับการสอดแนม ประสิทธิภาพจะลดลงอย่างมากเมื่อเตรียมโจมตี สิ่งนี้สามารถบรรเทาได้บางส่วนด้วยทักษะ Angel of Assassination ของเธอ ความสามารถเฉพาะตัว Angel of Assassination ระดับ A ผู้คนได้มอบฉายานี้ให้เธอหลังจากที่เธอเสียชีวิต โดยยกย่องเธอสำหรับรูปลักษณ์ของเธอและการวางแผนอย่างมีฝีมือในการลอบสังหาร ลดความระแวดระวังของทุกคนที่เธอพบหรืออยู่ใกล้ Determination of Steel ระดับ D ทักษะที่ได้รับจากนิสัยในการลอบสังหารโดยอิงจากการตัดสินใจของเธอ แม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติหรือการลอบสังหารก็ตาม แม้จะไม่มีอะไรรุนแรงเท่าดันเตส แต่เธอก็ได้รับผลรวมทักษะของความกล้าหาญและความสงบและการสะสมทำให้ต้านทานการรบกวนทางจิตใจ รวมทั้งป้องกันความรู้สึกเจ็บปวด และเพิ่มความเสียหายที่เธอทำในการต่อสู้ระยะประชิดในขณะที่ยังคงความสงบของเธอไม่ว่าเธอจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม Haphazard Planning ระดับ D บวกทักษะที่ตั้งชื่อตามแผนการลอบสังหารที่เธอสร้างขึ้นและดำเนินการด้วยตัวเธอเอง แผนการที่ไร้ซึ่งความคิดที่ประสบความสำเร็จเพียงเพราะปัจจัยด้านโชคและปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้เธอทำได้สำเร็จแม้ว่าจะเป็นทักษะระดับ D บวกแต่ก็สามารถเพิ่มขึ้นได้ถึงระดับ V เมื่อใช้รวมกับทักษะ Angel of Assassination ของเธอ สมบัติวีรชนที่ครอบครอง
私は世界を動かせず、けれど世界は私を鈍らせない。どうぞごめんあそばせ。私の無知なる殺人にお付き合いくださいまし。ラ・レーブ・アンソレイへ。さようなら。愛されるあなた。
Le Rêve Ensoleillé Love to the Homeland A Dream of Drawing ประเภทต่อต้านบุคคล ระดับ C การลอบสังหารอย่างเงียบๆโดย Charlotte corday ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็น Angel of Assassination กระทั่งใกล้จะถูกฆ่าก็จะไม่รู้สึกถึงเจตนาฆ่าแม้แต่น้อย แตกต่างจากการลอบสังหารอื่นๆ การหลีกเลี่ยงโดยสัญชาตญาณหรือตาของจิตจาก Noble Phantasm นี้เป็นเรื่องยาก ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ